มนุษยโลกก็คือมาเกิดเป็นมนุษย์จะต้องอาศัยศีลห้านะ รักษาศีลห้าได้หมดหรือไม่หมดไม่ว่า แต่ในกลุ่มข้อใดข้อหนึ่งนั้นเรียกว่าศีลห้า แม้จะไม่ครบห้าก็ตาม ถ้าถือได้ข้อหนึ่งเคร่งครัดเกิดมาอายุยืน ถ้าถือไม่ได้เกิดมาอายุสั้น เป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ว่าอายุยืนกับอายุสั้นต่างกัน ประการที่สองข้อสองถือได้เกิดมาฐานะมั่นคงหากินคล่อง ไม่อัตคัดขัดสนไม่มีอุปสรรคขวากหนาม แต่ถ้าขาดศีลข้อสองเนี่ย เกิดมาอาภัพอับโชคไร้วาสนาไต่เต้าเพียงไรได้แต่ความเหนื่อย ในที่สุดก็ตายไปพร้อมหนี้สิน ประการที่สามผู้ที่ประพฤติได้เกิดมารูปงามนะเป็นหญิงก็หญิงสวยเป็นชายก็ชายงาม สมส่วนสวดทรงองค์เอวสมส่วนทุกประการ ไม่ใช่หล่อหรือสวยแต่หน้า แต่ว่าคอสั้นหรือขาเตี้ยมันก็ไม่งาม อันนี้มันงามครบทุกประการเกิดจากอำนาจของศีลตกแต่ง ต่อไปข้อที่สี่ถ้าเราถือได้ก็จะเป็นคนที่มีวาจาสัตย์พูดจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรคนเชื่อถือ ประการที่ห้าถ้าถือได้เคร่งครัดเกิดมาภพใดชาติใดเป็นคนมีปัญญาไม่ใช่เป็นคนปัญญาอ่อน แต่ถ้าขาดศีลข้อห้าเกิดมาเป็นคนบ้าใบ้เป็นคนไม่เต็มบาทนี่คือลักษณะของศีลห้าส่งผลให้เกิดเป็นมนุษย์ ต่อไปสายที่ห้า สายที่สี่คือเทวโลก ที่ห้านี้ไปสู่เทวโลกก็คือการมีหิริความละอายต่อบาปและโอตตัปปะความกลัวต่อบาปไม่ทำชั่วทั้งที่ต่อหน้าและลับหลังผู้อื่น ส่วนพรหมโลกสายที่หกก็คือรู้จัก เจริญวิปัสสนาเจริญสมถกรรมฐานทำสมาธิภาวนา และสายที่เจ็ดคือเจริญวิปัสสนาพิจารณาให้เห็นสังขารร่างกายว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่มีตัวตนปรากฏ จนขึ้นใจจนใจรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนั้นเรียกว่าบรรลุธรรมขั้นสูงไปแล้วไม่กลับก็คือ เมื่อทำได้ขนาดนั้นแล้วไปสู่นิพพานแล้วไม่กลับมาเกิดอีกไม่ต้องมาท่องเที่ยวในโลกนี้อีก ทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนให้ไปไม่กลับเพราะพระองค์เห็นว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป ชาติปิทุกขาความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาความแก่ก็เป็นทุกข์มรณัมปิทุกขังความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ความเศร้าโศกความเพ้อรำพันความไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขความประสบพบเจอกับคนที่เราเกลียดชังก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากคนที่เรารักก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นความทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป พระองค์จึงสอนวิธีให้ออกจากทุกข์ด้วยการถึงซึ่งพระนิพพาน ท่านสาธุชนทั้งหลาย งานนี้คณะเจ้าภาพได้พร้อมใจกันประกอบพิธีด้วยเป้าหมายหนึ่งก็คือเป็นการไว้อาลัยแก่คุณแม่ผู้จากไป ประการที่สองเป็นการส่งเสบียงบุญ ก็คือเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ให้เสื้อผ้าผ่อนท่อนสบายก็ไม่เอาแล้ว ให้อาหารแสนอร่อยราคากี่พันกี่หมื่นก็ไม่กินแล้ว ให้เงินกี่ร้อยล้านก็ไม่เอาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถให้ท่านได้คือบุญกุศลที่เราทำนี่แหละ ประการที่สามเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที รู้คุณและตอบแทนผู้มีพระคุณ ซึ่งในคัมภีร์อานิสงส์เนี่ยท่านได้กล่าวไว้มากมายบอกบุตรธิดาเหล่าใดได้จัดพิธีศพแก่บิดามารดาผู้มีพระคุณ จนกระทั่งว่าได้เข้าสู่พิธีการประชุมเพลิงฌาปนกิจเสร็จสรรพเรียบร้อยย่อมได้อานิสงส์ถึง 100,000 กัปเลยทีเดียว นอกจากนั้นก็คือท่านได้เล่าถึงเหตุว่าผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีรู้คุณและตอบแทนคุณผู้มีพระคุณนั้น เทวดาท่านเห็นต่างชื่นชมพระอินทร์พระพรหมอวยชัยให้พรนักปราชญ์วิญญูชนทั้งหลาย ต่างแซ่ซ้องยกย่องสรรเสริญให้เกียรติแก่บุคคลผู้มีความกตัญญูรู้คุณและตอบแทนคุณนั้นๆ ฉะนั้นคณะเจ้าภาพได้ดำเนินการตอบแทนคุณตั้งแต่คุณแม่ยังมีชีวิต จนกระทั่งวาระสุดท้ายเมื่อละโลกนี้ไป ก็ได้ทำบุญอุทิศซึ่งเป็นธรรมเนียมนิยมเป็นประเพณีที่เราชาวพุทธยึดประพฤติปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันนี้ จึงนับได้ว่าเป็นการทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว เทศนาวสานในท้ายที่สุดแห่งการชี้แจงแสดงมานี้ อิมินากตปุญเยนะอันว่าผลบุญอันใดที่คุณแม่ทนวงศ์พินิจได้เคยสร้างสมอบรมมาเมื่อสมัยมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือกุศลผลบุญอันใดที่คณะเจ้าภาพเจ้างานลูกเต้าเหล่าหลานญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติที่ได้ร่วมบุญกุศลทุกท่านทุกคนได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ก็ตาม ขออำนาจแห่งบุญกุศลเหล่านั้น จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยหนุนส่งให้ดวงจิตวิญญาณของคุณแม่ทนวงศ์พินิจได้รับรู้รับทราบและร่วมอนุโมทนา เมื่อได้อนุโมทนารับกุศลผลบุญได้ดังเจตนาแล้ว ขอจงอำนวยชัยให้พรให้คณะเจ้าภาพเจ้างานทุกท่านทุกคน จงอยู่ดีมีสุขโชคดีมีชัยปรารถนาสิ่งใด ขอจงประสบผลสำเร็จดังประสงค์จำนงหมายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกประการ ดังได้รับประทานวิสัชนามา ก็สมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
บุญเสริมเลิก ถวายไว้เจ้าภาพถวาย กันเทศ
ลูกหลานญาติก็มาถวาย
เลิกถวายให้ลูกบ้านรับ สา
ธุเอาตั้งจิตอธิษฐานให้คุณแม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่
เอา วางเจ้าหัวเดิม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกรรมการ ปัจจัยโมเดอร์โมว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato
ก็ไปเอาอีก วันจะมันจับเด็กใหญ่เลยมัน เอากล่องไปก็ตัดเอาลงไปก็เหมือนของท่าน เดี๋ยวนั้นก็จับเด็กเอาเลย สองคนเป็นอาการ กินแบบคุณแล้ว
หลวงพ่อเด้อ
พูดไปทางคุณเลย
บรรยากาศฝากเด้อ
Maccārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppanna dhammā, anupanna dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanappaṭighā dhammā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ស្នេហ៍ក៏ភូកខោเด้อ เข้ามาถวายซองก่อน เหลือจากนั้นก็ญาติทั้งหมด เผ่าสุดท้าย ผู้ที่ถือขาว ជើងចង្ករเด้อ เตรียมแจกธูป ញឹកមួយដក មកវាកអុចទេ ครบไหม នៅ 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 ឲ្យញាតិទៅให้ครบ គ្រប់ហើយលេ បើគ្រប់លើកដៃឲ្យសញ្ញាណឡា នៅ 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 เอาพร้อมแล้วกราบสามครั้ง ยกซองถวาย ចាប់ซอง อ๋อ បងប្អូនអនុមោទនា សាធុ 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 ស្នេហ៍ក៏ត្រៀមទឹកជាមកស្រោចតាំងចិត្តនឹកលឹកអធិស្ឋានឲ្យដួងវិញ្ញាណของแม่ បានรับបានទទួលលើធ្វើត្មត់ត្មៀន កុំឲ្យកើតអត់ឲ្យឃ្លាន បានដូចចិត្តប្រាថ្នា យកទៅមកពិធី យ៉ាងណាជើងចង្ករ ចែកធូបហើយ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. នាងក៏ត្រៀមตัวយកបឺផ្លែដូងเด้อ ดิน น้ำ ไฟ ลม តាមអាយុ ได้แจกธูปครบไหม แบមុខទៅរកសព หันหน้าไปหาศพ โอ้ น้อง สี่รูป เตรียมเด้อกลัวไม่รอยชื่อแซงมันใกล้มันเวียงก็ไม่เจือนเก่งขเนี่ยเด้อ บ้านครบไหม ไอ้ก็น้อยเคยชอนเอา
ពីរចាន់ឡាលីណា
អញ្ជើញដែលមុខទៅរកសពគ្រប់គ្នាលើកដៃប្រណម្យឡើងថាតាម นะ អរហតោ សម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ នមោតស្សៈ ភគវតោ អរហតោ សម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ នមោតស្សៈ ភគវតោ អរហតោ សម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ កាយកម្ម វចីកម្ម មโนกรรม กรรมของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้กระทำ พลั้งพลั้งพลาด จากประมาทคุณแม่ทน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้เป็นอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ กราบเท้า เข้าสู่เมืองแก้ว ที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้ว พระมหานคร นิพพาน นิพพานะปัจจโย โหตุ បងប្អូនសមាមេធនเด้อ แม่เอาបងប្អូនសមាមេធន แม่เอาបងប្អូនទាំងអស់ស្រីប្រុស តូចធំច្រឡំខ្នាតសមាមេធនគ្រប់គ្នាเด้อ ដែលយើងបានพลั้งพลาด បានប្រមាទដោយកាយវាចា ក៏សូមឲ្យអហោសិកម្មផងគ្នា សាធុ ស្នេះក៏เก็บธูป យើងយកទៅទុកក៏បានហើយ គឺថាบางทีก็ดอกจันมันพอ ไปយកទៅแทนดอกจันបាន หน้าพนักงานโลงศพ เตรียมตัวเด้อ มาจัดแจงอย่างนา ขยับขยาย